Sustainability ตอนนี้โจทย์มันกว้างขึ้นเยอะ เราคิดมานานคิดตลอดเวลา แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามาเข้าคอร์ส IOD ต่างๆ มันก็เริ่ม broaden horizon มากคือว่าไอ้ factor หรือว่าจุดความเปลี่ยนแปลงแล้วไอ้ผลกระทบมันมีเยอะมากเยอะ แต่ตอนนี้โจทย์มันใหญ่ขึ้นแล้ว เรามี stakeholder มากขึ้น เราต้อง care environment เราต้อง care ผู้ถือหุ้น เราต้อง care สิ่งแวดล้อม community ลูกค้า บอร์ดตอนนี้หน้าที่ต้องผลักดันให้ว่า management ทุกคนต้องพูดว่าอะไรก็ได้ discussion whatever it is ต้องไปจบที่ว่าแล้วมันมีผลกระทบอย่างไรกับ sustainability ใน longer term แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มโจทย์ตัวแล้ว แล้วธุรกิจบางอย่างมัน sustain ได้ไหม แล้วคุณต้องมีวิธีอะไรที่จะ sustain ไปได้ แล้ว market once มันตามเราทันเนี่ยมีเรามี competition มาเราจะทำอะไรต่อ ที่ IOD ไป enhance เรื่องความสำคัญตัวนี้ผมคิดว่าถูกต้องที่สุด บริษัท listed company กรรมการทุกคน โดยเฉพาะตัวประธานกรรมการเองมีความรับผิดชอบสูงมากในการที่จะ bring ตัวนี้กลับมา เป็น main topic และได้ยิ่งมาอบรม IOD เนี่ยมันจะได้เห็นว่าบางข้อบางประเด็นเรายังขาดจริง ก็มาเสริมให้เต็ม